ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ แม่ๆ น้องๆ นางฟ้านะคะครูเกรซมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนะคะ การ relax อารมณ์นะคะ การ relax อารมณ์นะคะ สามารถดึงดูดความสำเร็จและทุกๆสิ่งที่ต้องการนะคะ วันนี้ครูเกรซนะคะ ก็จะมาเข้าสู่หัวข้อของคำสอนของหลวงพ่อวิริยังก่อน ซึ่งจะเป็นผลจูนรวมกับคำสอนของดรโจดิเพนซ่าเอามารวมกันนะคะ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ของหลวงพ่อก็คือเป็นธรรมะของพระพุทธศาสนาของอพระพุทธเจ้าเรานะคะ ก็ครูเกรซจะบอกว่าการทำสมาธินะคะทำให้จิตเป็นหนึ่งนะคะ เมื่อจิตเป็นหนึ่งจะทำให้เกิดพลังจิตนะคะ พลังเมื่อเกิดพลังจิตนะคะ จะทำให้มีสติระลึกรู้นะคะ เมื่อเรามีสติระลึกรู้จะทำให้เราเกิดปัญญาจะเกิดปัญญานะคะ เมื่อเกิดปัญญาจะทำให้เราเราเกิดอะไรขึ้น รู้ทันอารมณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เมื่อเรารู้ทันอารมณ์จะทำให้เราจิตเป็นกลางได้นะคะ เป็นคำสอนของหลวงพ่อวิริยังนะคะ แล้วก็ครูเกรซสุดยอดมากๆเลยคำสอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่อมตะ แล้วก็เป็นพระอาจารย์หลวงพ่อท่านคิดออกมาได้ยังไงนะ แล้วก็แบบมันเป็นตั้งแต่ต้นจนจบสุดยอดจริงๆนะคะ ก็จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ทุกคนนางฟ้าจำไม่ได้ไปย้อนฟัง reverse นะ ตรงนี้มันเป็นสุดยอดของการทำสมาธิจริงๆเลย ซึ่งอาจารย์หลวงพ่อท่านจะบอกเลยว่าการทำสมาธิทำให้เกิดพลังจิตนะคะ และพลังจิตก็คือเมื่อกี้ที่ทำให้เกิดมีสติระลึกรู้นะคะ สติระลึกรู้ทำให้เกิดทำให้เกิดปัญญา ปัญญาทำให้เรารู้ทันอารมณ์ สุดท้ายการรู้ทันอารมณ์ทำให้เราจิตเป็นกลางนะคะ ก็มาเข้าสู่หัวข้อของเราว่าของดรดิเพนซ่าที่บอกว่า relax นะคะ relax อารมณ์ทำให้เราเกิดความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้ดังใจฝันทุกสิ่งนะคะทำได้อย่างไรนะคะ ก็คือดรดรดิโจดิเพนซ่าท่านจะบอกว่านะคะ ว่าการที่เราอ่ะมีสตินะคะ ไม่สามารถเป็นไปตามอารมณ์สมองเราก็จะไม่ได้รับไม่ได้รับนะคะ อารมณ์ต่างๆเข้ามา ความรู้สึกเครียด ความรู้สึกโดนกลั่นแกล้ง ความรู้สึกโดนเหยียดหยาม ความรู้สึกนะคะ กดดัน ความรู้สึกต่างๆเข้ามานะคะ ความรู้สึกทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีเข้ามา เพราะฉะนั้นจิตจะเป็นกลาง เพราะฉะนั้นสมองเมื่อจิตเป็นกลางปุ๊บสมองก็เลยไม่รับรู้ไม่รับรู้อารมณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ alert สิคะ เมื่อ alert นะคะ สิ่งต่างๆ ความสำเร็จเงินก็จะเข้า เพราะถ้าเรารับรู้นะคะ แล้วเราก็จะย้ำเข้าไปในสิ่งที่เรารับรู้นะคะ เมื่อเขาทำขึ้นมา เราก็โดนเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้ มันก็จะให้ค่อยหายไป เพราะเราจะไปรับเป้าความทุกข์เข้ามาก่อนนะคะ ความ จักรวาลก็เลยรับ ว่าเรากำลังทุกข์นึกว่าชอบนะคะก็เลยส่งสิ่งนั้นมาและยิ่งใครคิดบ่อยๆนะก็ยิ่งจักรวาลนึกว่าชอบมากนะคะก็เลยส่งมาเรื่อยๆเพราะว่าสมองคิดว่าโดนบ่อยแล้วถูกใจชอบเนี่ยสมองมันสั่งจิตนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนพอเข้าใจไหมคะในสิ่งที่ครูเกศพูดนะคะก็คือถ้าจิตเป็นกลางก็สามารถมีสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้นะคะซึ่งตรงกับศาสนาพุทธก็ตรงกับวิทยาศาสตร์จริงๆนะคะแล้วก็ ครูเกศก็ฝากธรรมะไว้นะคะพูดแล้วขนลุกเนี่ยพอสอนธรรมะ นะคะ ฝากไว้นะคะว่า หลวงพ่อบอกว่าคนเราเกิดมานะก็แบบว่ามีความทุกข์กันทุกคนเพราะฉะนั้นการทำสมาธิทุกครั้งได้พลังจิตนะคะแล้วก็คนเราเกิดมาเพื่อทำความดีนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ เมื่อเรามีเป้าหมายนะคะ ยังไงก็ต้องสำเร็จและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่สำเร็จก็คือการลงมือทำนะคะวันนี้ครูเกตไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆนางฟ้านะคะขอบคุณคำสอนของดรดรโจดิเพนซ่านะคะขอบคุณนะคะคำสอนของหลวงพ่อวิริยังซึ่งสำคัญมากนะคะทำให้ครูเกรซมีกำลังใจแล้วก็ขอบคุณคำสอนของพุทธเจ้าขอบคุณบิดามารดานะคะขอบคุณเงินทองที่ไหลมาเทมาขอบคุณนางฟ้าทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ